ทำไมมึงทำกับมันอย่างนี้วะ ฮะ มันก็แค่ทดสอบใจมึงเฉย
ไม่ต้องคิดมากเด้อเพื่อน ไม่ต้องเศร้านะเพื่อน เติมก่อนเติมก่อน
ครับผม ๆมันติดไป
ปื๊ด ดึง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 ดิเอาดึง ดึงดิ ช้าว่ะโอ้โว้ย เออ
ไม่ไหวกูบอกเลย
ควันยังไม่หมดเลย
สุด
เฮ้ยอ่างเหี้ยอะไร เร็วทีนึง นานแหละหลับฝันดีครับคืนนี้
ไม่ไหวบอกไหว
มาเดี๋ยวกูเติมมั่ง
เรียบร้อย
มันคุยกันภาษาเฮียอะไร มึงดูตายเต็มเลย
เอาดี
ไอ้พัน
แดงเหรอ
มึงดูตายเต็ม
โอ้จะอ้วกจะอ้วกโอ้ ฮะ
คุ้มยัง ฮะ อย่างเนี้ยเชื่อกูยังว่าคุ้มร้อยหนึ่งมึงอะ
น้ำไม่พัด
หาเลย
เออ บอกมันแตกกันดี
ฤาษีเขาทรง
หาย หายเหอะ ร่างแดงเนี่ย
ไอ้เหี้ยฤาษีเขาทรง
ยังเหงื่อออกเลย เฮ้ยกูมันแย่จริง
เพื่อนเราไม่ไหวแล้วตอนนี้
เชื่อกูยังว่าดีจริง
ไอ้เหี้ยเหงื่อออกเลย
ทรงนี้น่าจะเรื่อง
ไอ้เหี้ย
มึงไหวบ่เนี่ย
เรียบร้อย
มึงจะเล่นกับกูไม่แน่ไอ้เหี้ย
เล่นดิเข้าเกม
นี่ถ่ายเหี้ยอะไรสัส
ดูเหงื่อ
เตะบ้องไอ้มา
โห
เหี้ยเหงื่อ
เตะเขาว่าเตะบ้อง
โอ้โห
ห่างกันตีนหนึ่งสัตว์ กูไม่ได้เอาขนาด
ดูดูคนเหลืองครับ คนเหลือง คนเหลือง
กูว่าตายทรงนี้
เรียบร้อยเหี้ยดูเหงื่อแตกเลย
เหี้ยอะไรมึง
หลานออกมาเถอะเชื่อกูดินางมันแพร่เลยอ่ะ
เจอของดีซุ้ม ลักเซอรี่ฟาร์ม
พัดเร็วไปเล่นเกมกัน กูจะไปค่าย
มันจะตายไหมวะนะ เธอมันหน้าแดงเกินน่ะ
เฮ้ย โว้ยพัด ให้กูช่วยดีกว่า
มันก็ไม่ขนาดนี้ปะ
เออว่ะกูว่ามึงช่วยละ
เฮ้ยมันแดงเกินนะเธอ
อากาศเป็น
เงียบไปแล้วตายไปแล้ว
เอาบอกเดี๋ยวอาการปกติ
เฮ้ยพี่ช่วยไงดีวะ
ดูดิ
เดี๋ยวอาการปกติ
หางไม่ได้ไอ้เหี้ย
เป็นฝีมืออะไรกูกระทืบตายสิ
ไม่เป็นไม่เป็นรายการปกติ
ไอ้เหี้ย
ของคนของคนเมาคันพิเศษ
หางเนี่ย หาเร็วท้องร้อน เอ้ย แย่แล้ว มึงถือได้ไหม
เป็นสเลดไงดูดเนื้อเส้นหรือเจ็บคอแล้วเหี้ยนี่เขาอยากติดไงมันก็ตะลมตะเลดหมด กูก็เลยไอแบบเมื่อกี้
เอ็มดูดิ
เลือดเต้น
ร้อนไอ้เหี้ย
น่ากลัวไว้เหี้ยของตอนดูดิ
หลอน มึงไปเล่น
มึงถามเหี้ยอะไรดิคุยใครดูกัญชาใครเหลืองใครเหลืองเหงื่อไม่แตกมึงวะ ไอ้สัส
กูเพิ่งเห็นนั่นแหละ
กูก็
เหลืองเลย
แดงไว้หมดเลยอะ
กูจะช่วยไงเฮียเนี่ยท้องเนี่ย
น้ำจะแดงเหมือนแบบเหมือนคนจะตายอ่ะแต่มันไม่ใช่เหี้ยร้อนไอ้สัสน้ำก็ยังไม่ได้อาบแม่งเลยเมื่อวานไอ้เหี้ย
โอ้โห ปั่นเนี่ย
เหมือนอีพลอยเลยอีพลอย
นี่ติ
เออไปแล้วทุกคน กลับมาบ้านครับ
ไปแล้วเออ
ไปแล้วตอนนี้ เว้ยชีวิต
ชีวิตอะไรก็ชีวิตนี่แหละ
มึงไม่ไปได้ไหมอ่ะ ไม่ไปได้ปะ ไม่ไปได้ปะ ไม่ไปได้ไหม ไป ไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องไปมึงจะมาเฮโตเละเละละละ
พอแล้วไม่อยากไปแล้ว ไม่จอดรถอย่างเงี้ย
ก็จอดดีให้ติมขึ้นไง
ประตูมันได้ไหมนะ
เปิดได้ไม่ตารู้หรอกไม่ตาจอดรถเรียบร้อยหรอกไม่ต้องกลัวหรอก
เนี่ยแม่มันไปส่งครับโอ้แดดจ้าเลยวะ นี่ของเปลี่ยนยางนะเพื่อน เรียกฟันหนึ่งเตะ
อืม เอา ลูกชายเอ้ยกระเป๋าเออถุงถุงมันมีอย่างใส่เหรอ อย่างนั้นไปเปลี่ยนบ่มีที่นั่ง
โคตรร้อนเลย
ร้อนดิ ขอทหารอดทน แต่ที่ชูไม่ได้วะ ใส่ขี้มูกหน่อย ถ้าเกิดฝนตกฟ้าร้องมืดตื้อๆด้วยโห ไม่อยากจะคิดสภาพ
ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ